เพื่อนๆรู้จักซูเปอร์แมนในเกม Dota ทู ไหมครับ ใช่แล้วครับ มันคือ บี บี หรือ Bristleback ที่ทุกคนรู้จักกันเองครับฮีโร่ตัวนี้มีความแข็งแกร่งทั้งล่างเอ่อต้นเกมจนถึง late game นะครับ มีความแข็งแกร่งทั้งด้านความเร็ว damage แล้วก็ทำ damage เป็นแบบต่อเนื่องตลอดเวลา สามารถอยู่ offlane คนเดียวก็ได้ เพื่อนไม่ต้องมา sup ก็ได้ ถ้าคุณอยู่ offlane เอ่อและเล่นฮีโร่ตัวนี้ ผมแนะนำให้คุณกดเลนสุดๆเลยครับ แค่ออกต้นเกมเนี่ยออกรี mana เยอะๆ ออกขวดออกมะม่วงมาเยอะๆ แล้วก็ออกเกราะบล็อกอันเดียวหรือ Vanguard อันเดียวเนี่ยรองเท้าไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ครับที่ผมเล่นอ่ะเออไม่จำเป็นต้องออกก็ได้คือทำยังไงก็ได้คือฮีโร่ตัวเนี้ยมันสร้างมาเพื่อกดเอ่อ carry ฝั่งนู้นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฮีโร่ตัวนี้มีความเล่นคือเล่นง่ายมากคือไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่เดินไปสะบัดขนสะบัดขนสะบัดขนให้ mana เต็มสะบัดขนสะบัดขนสะบัดขนอย่างเดียวเราตายเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเราเป็นตัวแท้งอย่าลืมนะครับเราเป็นตัวแท้งถ้าเพื่อนเล่นดีหน่อยมา sup เร็วหน่อยเราก็จะไม่ตายครับคือที่ผมเล่น Bristleback เกมเนี้ยคืออยากจะมาสอนเล่นเว้ย Bristleback ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายมากสำหรับมือใหม่ครับแล้วเอาของก็ไม่ยากเลยแค่ออกกรอบบล็อกรองเท้าอันเดียวรองเท้า warp ก็ได้ครับออกกรอบบล็อกรองเท้าเดียวแล้วก็ออกอะไรที่มันรีเลือดรีเลือดเร็วๆครับคือตัวเราถึกอยู่แล้วหันหลังใส่ศัตรูอย่างเงี้ยเออแล้วก็ออก Aghanim Scepter มาหรือออก Aghanim Shard มาแค่นี้ก็คือ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนตัวเนี้ยถ้าผมจับตัวเนี้ยส่วนมากจะ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือเกม MOBA ครับคือถ้า carry ฝั่งนั้นไม่เกิดเมื่อไหร่อ่ะคือเกมมันจบทันทีเลยคือสิบห้านาทีจบหรือว่ายี่สิบนาทีจบเลยคือพยายามเล่นให้ carry ฝั่งนั้นมันเล่นไม่ได้ครับเราพยายามกดเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ พี เอ เล่นไม่ได้เนี่ยครับ พี เอ เข้ามาซุ่มในป่าฝั่งผมเนี่ยยังไงยังไงก็ตายแน่นอนครับไม่ต้องห่วงคือมันมันอยู่มันอยู่เลน top ไม่ได้อะมันอยู่เลน off มันอยู่เลน safe lane ฝั่งมันไม่ได้อะคือมันก็ต้องวิ่งไปเรื่อยแหละครับแล้วมันโดนผมไล่กดไงเออเนี่ยมันเวลสิบถ้าผมเลยครับผมเวลสิบเหมือนกันคือฝั่งนั้นเล่นไม่ได้แน่นอนถ้าเจอ บี บี ครับคือเป็นตัวที่โหดมากส่วนมากเขาจะแบนกันนะเออคือปล่อยหลุดมานี่คือมีหนาวเลยเห็นไหมครับวิ่ง drive to ป้อมคือแบบทะลุป้อมได้สบายๆเลยครับเนี่ยคืออย่างที่บอกครับตัว off lane หรือตัวแท้งเนี่ยผมค่อนข้างจะแบบชำนาญชำนาญในการเล่นคือมันเล่นง่ายอ่ะอย่างที่บอกมันเล่นง่ายคือมันไม่ต้องทำอะไรเลยมึงคือแบบคือเออตัวเนี้ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอัพท่าแรกกันใช่ไหมครับไอตัวท่าขี้มูกนะส่วนมากจะมันสำคัญนะครับท่าขี้มูกเนี่ยคือ slow damage แล้วก็แบบสะบัดขนแล้วเพิ่ม damage ให้เราอ่ะเออท่าสามเนี่ยคืออัพอัพให้ max ก่อนเลยสองสามสองสามแล้วก็หนึ่งอ่ะอัพหนึ่งมาทั้งหนึ่งครับเอาไว้ slow คือแล้วพอได้ไปเรื่อยก็กดกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆครับแล้วฝั่งนั้นจะเล่นไม่ได้แล้วมันก็จะเริ่มมันจะเริ่มแตกคอนะครับคืออย่างที่บอกครับถ้าเกม MOBA Dota ทูเนี่ยถ้าเรากด carry เขาได้คือเขาตายเลยคือตายอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะบอกมันคือซูเปอร์แมนสำหรับในใจผมจริงครับตัวเนี้ยมันคือแบบมันโหดมากอ่ะมันโหดมากแล้วมันแบบมันสามารถรับ damage ได้อย่างหนักหน่วงครับท่าสามกับท่า ulti เขาเนี่ยอืมเห็นไหมครับผมเนี่ยไม่ได้ออกอะไรเลยแค่มี Vanguard กับกันเวทรองเท้ายังไม่ได้ออกเลยซ้ำครับแค่ออกแวนรี mana เดียวก็จะ ฝั่งนั้นมี heavy damage ทั้งเอ่อ sniper แล้วก็ พี เอ ไม่สามารถทำอะไรผมได้ครับ แล้วก็ไอตัวการลอกตัวใหม่ตัวนึงเนี่ย คือ damage มันมันเบามากดูนี่ครับ ขนาดโดนทุก skill ยังไม่ตายครับ คือถึกมาก แล้วอย่างที่บอกครับตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่แบบว่า ทั้งจะเล่นจะเล่นสายฟาร์มก็ได้นะ พี เอ เอ้ยตัว บี บี จะเล่นฟาร์มก็ได้ คือถ้าสะบัดขนมันค่อนข้างแรงครับ แล้วมันเก็บ stack เนี้ย ถ้าคนแบบ แบบฟาร์ม stack ดีๆอ่ะคือรวยรวยมากแต่อย่างที่บอกครับ คือให้ carry เข้าไปว่าอย่างเต็มผมเนี่ยมีทั้งดอ ultimate ใช่ไหมครับ แล้วก็มีไททัน Elder Titan ครับ แล้วก็มี โอ จี Ogmate เห็นไหมครับ มันคือมันเข้ามาลุกฝั่งผมไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ผ่านไปสิบกว่านาทีแล้ว ฝั่งผมยังไม่ยังไม่สะทกสะท้านอะไรเลย คือมันทำอะไรผมไม่ได้จริงๆ คือตัวเนี้ยมันโหดมากอย่างที่ผมบอกว่า คือมันเป็นตัวที่เล่นง่ายสำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับ เออ มันเป็นตัวที่เล่นง่าย แล้วมันเป็นตัวแบบ สำหรับผมนะเป็นตัวที่แบบอยู่ใน meta ตลอดอ่ะ คือ บี บี อ่ะ คือมันมันเล่นง่ายอ่ะ แล้วมันทำ damage ได้ตลอด คุณจะเล่นสายเป็น semi semi tank ก็ได้ครับ จะเป็นแบบบวก damage ไปแบบออกคอนตันไปออกแบบดาบยาแชงยาฉะไปอย่างเงี้ย เออ ออกทำ damage ก็ได้ คือแบบแต่ส่วนมากมันมันไม่ต้องทำ damage เพราะมันมี damage ในตัวอยู่แล้วที่ค่อนข้างสูงครับ ดูคือคุณแทบจะแบบรับ damage เต็มๆแบบจากจากห้าห้ารุมหนึ่งอ่ะ คุณเข้าใจคำว่าห้ารุมหนึ่งไหมห้ารุมหนึ่งยังไม่ลงอ่ะ คือเกมนี้มันโหดมากจริงนะห้ารุมหนึ่งยังไม่ลงอ่ะ คือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรเงี้ยบอกอยู่ผมไม่ใช่โปรครับ แต่ที่เล่นเนี่ยคือส่วนมากแบบประสบการณ์ล้วนๆคือแบบแล้วถ้าเราแทงให้เพื่อนได้ เพื่อนสามารถทำ damage แบบ เราต้องดูด skill ดูด skill ของฝั่งนั้นออกมาให้หมดให้ได้ครับ แล้วทุกอย่างอะไรมันจะดีหมดดูครับ สี่ สี่หนึ่งอ่ะ ผมเล่น สี่หนึ่งมันมันยังสู้ผมไม่ได้อ่ะ สี่หนึ่งเห็นไหม เห็นไหมครับ คือคือ carry ฝั่งนั้น สามสี่ตัวฟาร์มไม่ได้เลยเนี่ยครับเราจะขึ้น high ground แล้วนี่ก็น่าจะใกล้จะจบไปละคือแบบมันโหดอย่างไม่น่าเชื่อแล้วเพื่อน support ค่อนข้างดีครับ Elder Titan เนี่ยเล่นดีมากคู่กับผมเนี่ย ที่จริงผมจะไป offlane คนเดียวนะ แล้วให้ไป sup กันเนี่ยครับไม่ต้องทำอะไรมากครับวิ่งวิ่งชนเพื่อนอย่างเดียวมันวิ่งหนีครับมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว นี่เวมเวลเท่าๆกันนะฮะเออนี่เห็นไหมครับทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน sup ดีด้วย Ogmage sup สองตัวดีมาก ก็บอกแล้วอย่าให้ผมเล่นแท้งอย่าให้ผมเล่น offlane เล่น offlane มันโหด เล่น sup เนี่ยคือแบบส่วนมากจะเล่นได้แต่ sup ใช่ไหมเออแบบจะได้แต่ sup ได้แต่ sup คือแบบแล้วได้ offlane กันมันมันก็ไม่เล่น offlane นะมันก็เล่น carry ไม่เข้าใจเหมือนกันล่าสุดที่ลิกิเล่น carry นี่กูปวดตับมากเลยครับ อย่างที่บอกครับสนใจกับตำแหน่งที่คุณเลือกไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ แล้วอะไรอะไรก็จะดีขึ้น ถ้าอยากชนะนะพยายามทำเพื่อทีมมาเยอะ บางคนเห็นแก่ตัวเรื่องปกติครับ แต่อย่างผมเนี่ย เล่นตามตำแหน่งถ้าขาดตำแหน่งไหนเล่นตำแหน่งนั้นครับ ดู ultimate เกิดได้เพราะผมนะฮะที่กด carry ฝั่งนั้นจน carry ฝั่งนั้นไม่เป็นทำอะไรเลยฮะมันต้องมาแบบ มันต้องมาเลนผมอะสามสี่ตัวสามสี่ตัว แล้วมันมันก็ไม่มีแบบ ปัญญาจะทำอะไรอะอืม จะจบครับบอกเลยตัวนี้เล่นง่ายมากเล่นค่าได้ง่ายสำหรับมือใหม่แนะนำจริงๆฮะซูเปอร์แมน บี บี ค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีดีเรื่อยๆเลยตัวนี้ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับและถ้าอยากมาให้ผมเล่นตัวอะไรอีกเดี๋ยวจะมาแนะนำอย่างที่บอกครับตัวนี้ ออกของง่ายมาก บี เค บี ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ครับแต่มัน skill เยอะเหลือเกินนะมันจะมันมันค่อนข้างน่ารำคาญครับผมเบื่อเบื่อ skill บอกว่าคือเกมเนี่ยถ้าคุณหยิบ บี บี มาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ win rate แน่นอนถ้าเพื่อนคุณเล่นดีนะ ถ้าเพื่อนคุณเล่นดีนะคือคุณก็ ห้าหนึ่ง ได้อะคุณก็ ห้าหนึ่ง ได้ถ้าเล่นแบบถ้าผมเล่นสายแบบ carry จริงๆออกดาบทองออกค้อนตันไล่ตีเลยนะจริงๆนะเนี่ยไอตัวนี้มันโหดมากนะเออคือแบบ โหดจริงๆโหดจริงๆเนี่ยคือ พี เอ ทำอะไรไม่ได้ พี เอ ไม่มีของครับมีของตันอันเดียวแค่นั้นฟาร์มทั้งเกมเล่นมาตั้งเกมนี้เนี่ยเล่นเกือบชั่วโมงครับเออ โอเคจบแล้วอีกครั้งนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยครับคือใจคลิปหน้าครับสวัสดีครับ <sighs> Win สุดยอดมัน easy จริงๆครับเกมนี้